ว้าวทำอะไรอยู่คะ ฮะทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ปลูก
ปลูกผัก
ก็น้อยเกินไป
เตรียมอันนี้เตรียมเพาะเมล็ดนะคะทำคนละถาด
อะไรกินกันกินกันกันไป แบบนี้ใส่แบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ให้มันตรงๆเอาไว้ <laughs>
<laughs> บอกไว้เวลา
นี่ใส่ให้ตรงๆรูแบบนี้
ไหนคะตรงๆว้าว
แบบนี้
เจ๋งมากโอ้ดินน่าจะพอหรือเปล่าลูก
ไม่รู้
เหลือน้อยเนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อไปจะใส่เมล็ด ใส่ดินให้เต็มก่อน อ้าว
อ้าว
แล้วหนูจะจำได้ไหมว่ารู้ไหนหนูใส่ไปแล้วหนูจะทำวิธีแบบไหนอะ
อ้าวก็ดูจะทำทีละฝั่ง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 แบบนี้ไป
อ๋อโอเค ทีละฝั่งเนาะ เอาฝั่งละอย่างดีกว่าเนาะ อันนี้กำลังหยอดเม็ดเอาไหนลองใส่ให้ดูสิ2 เม็ด3 เม็ดก็ได้ลูกมันเม็ดเล็กใช่ไหม อันนี้ผักกาดอ่ะลงเลย โอเค
อันนี้เราเอา3 เม็ด
ใช่
3 เม็ดก็ได้2 เม็ดก็ได้แต่4ได้ไหม
ได้ สี่ก็ได้แต่มันจะติดกันเกิน เดี๋ยวมันไม่โต เราก็ต้องแยกมันออกอยู่ดีแหละ2-3 เม็ดกำลังดี ทำไมอ่ะ ใช่ได้3ก็ได้ อ้าวเอาอีกเอาอีกเหลือ2 แถว
แต่ได้ตามใจ แต่ห้ามเอาเยอะเกินอะ
ใช่มันแย่งกันเดี๋ยวมันแย่งอาหารกันแต่มันไม่โต ผักกาดเม็ดผักกาดซึ่งเล็กมาก
3
ต้องหยอดให้ครบมันมีทั้งหมดกี่หลุมเนี่ย ว้าว เหลือกี่แถวเหลือ2 แถวเหรอคะ
3อันนี้
โอเค
แต่ได้ถ้าเด็กจะไม่รู้เด็กจะเอาเยอะๆเพราะเด็กจะไม่รู้ก็ต้องไม่
ใช่ เด็กเล็กกว่า5 ขวบเหรอ
ใช่
อ๋อ
เด็กเล็กที่7 เดือนจะช่วยปลูกก็จะเอาเยอะ
อ๋อ7 เดือนปลูกเป็นแล้วเหรอ
7 เดือนให้